ตอนที่หกสิบเอ็ด เสี่ยวหงหง เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่าชุดนี้พอดีกับข้าเหลือเกิน นี่เป็นชุดที่องค์หญิงเจ็ดทรงเตรียมไว้ให้คุณหนูซูเป็นพิเศษเจ้าค่ะ ทั้งหมดนี่รุ่ยอ๋องเตรียมไว้ล่วงหน้างั้นเหรอ เขาคิดดีแล้วเหรอว่าจะช่วยฉันน่ะ คุณหนูท่านรู้สึกหรือไม่เจ้าคะ ท่านรุ่ยอ๋องน่ากลัวเป็นพิเศษที่วางแผนมาถึงขั้นนี้ ใช่ เขาเป็นคนชั่วร้าย เจ้าเล่ห์โหดเหี้ยม เราต้องไม่หลงกลเขา จะต้องไม่หลงกลเขา อืมอืม พี่สี่ พี่ทำอะไรกับนางหรือเพคะ นางถึงได้เกลียดชังพี่ถึงขนาดนี้ คนชั่วร้าย เจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมหรือ ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักชั่วดีเลยจริงๆ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เล่นอีกเพลงสิ เพราะจังเลย ติ๊ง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  น้องพี่ ท่านนี้คือคุณหนูเฉินอี้เหมิง ทักษะการเล่นกู่ฉินของนางยอดเยี่ยมไม่เป็นสองรองใครเลย เย็นขนาดนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่หยุดอีกเหรอ แปะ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  ทักษะการเล่นกู่ฉินของอี้เหมิงนับวันยิ่งดีขึ้นมากเลย อี้เหมิงมีทั้งความสามารถรูปโฉมงดงาม ไม่รู้ว่าในอนาคตคุณชายบ้านไหนจะได้นางไปครอง ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมของคุณหนูทั้งหลาย เจ้าเป็นน้องสาวของเย่เอ๋อสินะ ได้ยินมาว่าคุณหนูเฉินทั้งมีความสามารถรูปโฉมงดงาม วันนี้ได้พบเป็นครั้งแรกไม่ธรรมดาจริงๆด้วย คุณหนูรองชมเกินไปแล้ว แปลกใจเหลือเกินที่เห็นคุณหนูซูที่งานเลี้ยงขององค์หญิงเจ็ด บรรดาแขกที่มาวันนี้ ต่างล้วนเป็นบุตรสาวของภรรยาเอก นางเป็นลูกของอนุภรรยาเพียงคนเดียวที่ได้เข้ามา ต้องเป็นเย่เอ๋อที่ใจดี ข้าว่าเย่เอ๋อใจดีเกินไปแล้ว ข้าเองก็รู้สึกแปลกใจ ไม่รู้ว่าทำไมองค์หญิงเจ็ดถึงประทานเทียบเชิญให้ข้าเพียงคนเดียว ตอนนั้นพี่เองก็แปลกใจเหมือนกันใช่หรือไม่ ใช่ ข้าก็แปลกใจเหมือนกัน นางตัวดี หน้าไม่อายจริงๆ คุณหนูรอง องค์หญิงเจ็ดประทานเทียบเชิญให้เจ้าเพียงคนเดียวหรือ อืม ใช่แล้ว องค์หญิงเจ็ดโปรดเครื่องดนตรีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จึงประทานเทียบเชิญให้คุณหนูซู ทรงอยากให้คุณหนูซูแสดงความสามารถในด้านนี้ ไม่รู้ว่าข้าจะมีเกียรติได้ฟังคุณหนูซูเล่นสักเพลงหรือไม่ เสี่ยวเอ๋อ จะว่าไปแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้ยินเจ้าเล่นเลย วันนี้ก็เล่นสักเพลงสองเพลงดีหรือไม่ เกรงว่าจะไม่สะดวก มีอะไรไม่สะดวกเหรอ น้องเสี่ยวเอ๋ออย่าได้อายไปเลย ข้าไม่ใช่นักร้อง ทำไมข้าต้องเล่นในที่สาธารณะเพื่อเอาใจคนอื่นด้วยล่ะ ซูเซียวพูดแบบนี้ได้ยังไงน่ะ ลูกที่เกิดจากอนุภรรยานี่จริงๆเลยไร้การศึกษา น้องพี่พูดแบบนั้นได้ยังไง รีบขอโทษคุณหนูเฉินเถอะ ที่ข้าพูดไม่จริงหรือ ทั้งหมดนี้ท่านพี่ก็เป็นคนสอนข้าเอง มีแค่ผู้หญิงที่มีลำดับศักดิ์ไม่ดีเท่านั้น ที่จะเอาใจคนอื่นเพื่อเป็นการหาทางออก เสี่ยวเอ๋อ เจ้าทำให้ข้าผิดหวังมาก ข้าบอกให้เจ้าขอโทษเดี๋ยวนี้ หากท่านพี่ไม่คิดเช่นนี้ ก็ไปเล่นสักเพลงสิเจ้าคะ ตราบใดที่ท่านพี่เต็มใจเล่น น้องก็จะขอโทษคุณหนูเฉิน เจ้า ในเมื่อท่านพี่ก็คิดเช่นนั้น ทำไมถึงให้ข้าขึ้นไปแสดงล่ะ ในสายตาของท่านพี่ข้าเป็นตัวอะไรหรือ จอกแจกจอกแจก ตอนที่หกสิบสอง น้องพี่เพิ่งพูดไปว่าเล่นเพื่อจุดประสงค์นั้น แล้วพี่จะเล่นได้เช่นไรล่ะ น้องพี่พี่ทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจหรือ ถึงแม้เจ้าจะไม่สบายใจ ก็ไม่ควรระบายความโกรธกับวี่เหมิงนะ เย่เอ๋อเจ้าไม่ต้องไปเอาอกเอาใจนางหรอก เอาอกเอาใจเหรอ ตาข้างไหนของเธอเห็นว่าหล่อนกำลังเอาอกเอาใจฉันน่ะ วี่เหมิงพูดถูกเจ้าไม่ควรไปเอาใจนาง เย่เอ๋ออย่าเสียใจไปเลยนะ ได้ยินว่าคุณหนูรองตระกูลซูมีนิสัยไม่ชอบเข้าสังคม ยากที่จะเข้าถึง วันนี้ได้เห็นแล้วไม่ธรรมดาจริงๆ เจ้า เจ้าเป็นคนใจดี เกรงว่านิสัยแยกตัวไม่เข้าสังคมของนาง จะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร แต่ก็ไม่ธรรมดาเลย องค์หญิงเจ็ดถึงกับส่งเทียบเชิญให้นางด้วยพระองค์เอง มิน่าล่ะ ไม่เคยร่วมงานเลี้ยงแม้แต่เพื่อนสักคนก็ไม่มี คุณหนูรอง เจ้าขอโทษคุณหนูเฉินกับพี่สาวเจ้าเถิด ใช่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เจ้าขอโทษไปเถอะ เล่นสักเพลงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอันจบ <laughs> จ้อง ฮูหยิน ในเมื่อน้องข้าไม่เต็มใจ ก็อย่าไปบังคับนางเลยเจ้าค่ะ ข้ารู้ว่านางไม่ได้เจตนา คุณหนูใหญ่ตระกูลซูช่างเป็นคนดีจริงๆ นี่แหละถึงจะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน ลูกภรรยาเอกก็คือลูกภรรยาเอก ข้าอยากรู้นักว่าครั้งนี้เจ้าจะหลบที่ไหนได้ ให้ข้าขอโทษเจ้าหรือ ตราบใดที่คุณหนูรองจริงใจพอข้าก็จะยอมรับ เมื่อครู่พี่สาวข้าก็บอกไปแล้ว ว่านางรู้ดีว่าข้าไม่ได้เจตนา เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษ ทำไมคุณหนูเฉินถึงเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเช่นนี้ล่ะ สู่เซียวเจ้า ท่านพี่จริงหรือไม่เจ้าคะ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้เจตนา พี่สาวข้ามีนิสัยเช่นไร พวกเจ้าก็น่าจะรู้ดี แม้ใจดีแต่ก็แยกแยะ ถูกผิดได้ ข้าเป็นถึงน้องสาวของนาง นางทำได้แค่อบรมข้า แต่ไม่ปกป้องข้าเมื่อข้ารังแกคนอื่น ท่านพี่อบรมสั่งสอนข้าเสมอ ว่าการเล่นกู่ฉินเป็นการฝึกตน การเล่นกู่ฉินควรเล่นในสถานการณ์ที่เพื่อนสนิทมาพบปะกัน จึงจะแสดงต่อหน้าผู้คนได้ มิเช่นนั้นจะเท่ากับว่าเป็นการดูหมิ่นตัวเอง ซูเซียวเจ้าหมายความว่าอะไร ข้าเป็นคนตรงไปตรงมา ก็แค่อยากเตือนสติคุณหนูเฉินน่ะ เกรงว่าคุณหนูเฉินจะทำผิดพลาดอีก และจะถูกคนเยาะเย้ยลับหลังได้ หรือว่าคุณหนูท่านนี้เต็มใจให้คนดูถูกตัวเองงั้นหรือ ฮูหยินเต็มใจให้ลูกสาวตัวเอง ถูกคนแนะนำสั่งสอนงั้นเหรอ ท่านพี่ ท่านพี่ข้าก็อบรมสั่งสอนข้าอย่างเข้มงวด โดยแก่นแท้แล้ว นางดูแลข้าเสมือนหนึ่งเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน ใช่หรือไม่เจ้าคะท่านพี่ ที่น้องพูดมาก็ถูก ท่านพี่ท่านใจดีเกินไปแล้ว เพื่อรักษาหน้าของคุณหนูเฉิน แต่ก็ไม่ควรผลักไสให้น้องสาวต้องขายหน้าต่อหน้าผู้คนนะ คุณหนูเฉินก็เช่นกัน เสี่ยวเอ๋ออุตส่าห์หวังดี แต่ถูกเข้าใจผิด แต่ก็ไม่โทษคุณหนูเฉิน จะไปโทษคุณหนูเฉินก็ไม่ได้หรอก โดยแก่นแท้แล้วเสี่ยวเอ๋อเป็นคนที่รักสันโดษ ยากที่จะคบหาสมาคมกับใคร แม้แต่เพื่อนสักคนก็ไม่มี ตอนที่หกสิบสาม สวมชุดได้พอดีหรือไม่ ก็พอได้ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงรู้ขนาดของฉันหมดเลยล่ะ ไอ้โรคจิตรู้ขนาดด้วยตาเปล่าหรือ ไอ้โรคจิตรู้ขนาดด้วยตาเปล่าหมายความว่าเช่นไร พี่สี่คุณหนูรอง คิดว่าพี่คาดเดาขนาดของเสื้อผ้าได้นะเพคะ ผู้หญิงคนนี้นางโง่หรือไง เรื่องของขนาดตัวถามจากช่างตัดเสื้อที่วัดตัว จากคนในตระกูลซูมาก็ได้แล้ว ฮัดชิว ต้องเป็นไอ้บ้าโรคจิตนั่นที่แอบด่าข้าลับหลังแน่ๆ ซูเสี่ยว จะพูดอะไรน่ะ นางว่าข้าเป็นไอ้โรคจิตเหรอ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ข้าบอกว่าคนที่ด่าข้าเป็นคนโรคจิต ซูเซียว ทำไมเจ้าถึงทำกริยาน่าเกลียดเช่นนี้ ข้ายังทำน่าเกลียดได้มากกว่านี้อีกนะ ซูเซียว ข้าจะบีบคอเจ้าให้ตาย ออกแรงให้มากกว่านี้สิ บีบคอเสร็จ ข้าจะไปฟ้องท่านพ่อ ปล่อย ท่านพี่ คราวหน้าหากจะเล่นงานข้า ก็หาผู้ร่วมมือให้ดีๆหน่อยนะ คนในวันนี้ไร้ความสามารถมาก ผู้ร่วมมืออะไรกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเล็กคิดน้อย เรื่องผู้ร่วมมืออะไรนั่น อย่าเพิ่งดีใจไปเลย เปะ อ้า เย่เอ๋อ เย่เอ๋อ จะเป็นอะไรไป นาง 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 เย่เอ๋อ เจ้าวางใจเถอะ แม่จะให้ท่านพ่อให้ความเป็นธรรมกับเจ้า ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ